สวัสดีจ้า ช่องคุณนายเปลี่ยนไปจ้า มื้อนี้มากินข้าวพี่น้อง กินข้าว ตำบักหุ่งจ้า อันนี้กับผักบุ้ง เก็บเอาอยู่หน้านี่แหละจ้ะ อันนี้ผักเกษตร เก็บข้างทาง <laughs> อันนี้ สมผักพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว กินข้าวจ้ากินข้าว ว่างนี่ กินข้าวเด้อจ้ากินข้าวเด้อ พี่น้องเอ้ย หิวน้ำ มาจ้า แคบหมูก็มี มาเด้อมาเด้อ พี่น้อง กินข้าวนำกัน หิวข้าว ข้าวสวยข้าวง่ายอยู่นำกันพี่น้อง พูดน่ะ แดงจึงครึงอยู่ <laughs> เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง แซ่บแซ่บนำกันพี่น้องมามา มาจะมา กินตำบักหุ่งก็กินกับข้าวแล้วพี่น้องกินเล่นบ่เป็น สมผักแป้น เข่ากล้องว่าไงมาถึงก็เข้ากันเลยพี่น้อง ข้าวปุ้นก็มี ใส่มือใส่ซ้อนไปนำกันล่ะพี่น้องขออนุญาตเด้อ แซ่บคัก หมูก็สิเผ็ดเผ็ด คันบ่เผ็ดบ่แซ่บมันคาวพี่น้อง ต้องกินเผ็ดเผ็ด ตำบักหุ่ง แซ่บเว้ย ตำบักหุ่งมื้อนี้แซ่บคัก มื้อบ่ค่อยแซ่บ เอายอดมันออก เพราะว่ามันผิดโรคเกาต์ <laughs> มันตลกตะไคร้พี่น้องเอ้ย นาย มาเด้อจ้ะมาเด้อแซ่บๆนำกัน เพิ่นน่ะ เฮ้ย กราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ผู้เพิ่นมาติดตามใหม่ก็เลย ขอบคุณหลายๆผู้เพิ่นอยู่ นำแต่โดนๆก็เลย เพิ่นเพิ่นดีคัก เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้อง เฮ้ยกลับมาเลย ลืมกดติดตาม เด้อจ้าผู้เบิ่งใหม่ก็เลย ผู้เขามาเบิ่งใหม่ก็เลย กดไลค์กดติดตามให้นำเนี่ยอยู่นำกันไปโดนๆเนาะพี่น้อง แคบหมู แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาเนาะ อยู่ได้นำตำบักหุ่ง แซ่บจะแซ่บ เผ็ด เผ็ดพี่น้องเผ็ด เผ็ดคักเผ็ดแน่ ตำบักหุ่งข่อยก็มักเผ็ดอยู่แล้ว <laughs> แนวอื่นข่อยจังบ่มักเผ็ด ขออนุญาตเด้อพี่น้องคำใหญ่ๆ โอ้ยลืมเอาจานมาห้อง วันกับพ้องวัน โอ้ ลูกบ้านนอกกินข้าว มือคุยบ่ถนัดพี่น้อง ขอใส่ซ้อนสดเอาเถอะ แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องมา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  เผ็ดเผ็ดเผ็ด ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่เขามาเบิ่งก็เลย ขอเป็นกำลังแรงแรงแรงใจให้กันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอพี่เอาเถอะขอโทษด้วย <laughs> เราติดอ่าง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่เขามาเป็นหมู่กันก็เลยขอให้โชคดีมีไส้ลำลำรวยๆเด้อพี่น้อง เงินบ่อย่าอึดซุมือซุเว้นเด้อพี่น้อง มีเงินหลายๆเงินไหล กองทองไหลมาเด้อพี่น้อง ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ